สวัสดีครับผม ผมตุ้มบ้านพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเก่าเก็บ พระเครื่องเก็บสะสมบูชา นำมาให้ท่านเลือกหาเลือกเช่าบูชา ท่านใดสนใจนะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อที่หน้าจอนะครับ ID Line ผมก็ ADUL8989 เบอร์โทร 0982709093 หรือจะสแกน QR Code นี่นะครับ ที่หน้าจอนะครับ ทักทายเข้ามาพูดคุย เข้ามาติชมแนะนำได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดชมภาพในคลิปแล้วภาพไม่ชัดภาพเบลอแสงไม่พอ ทักทายมาได้เลยครับ ผมจะถ่ายไปให้ท่านชมพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกมุมที่ท่านบอกมานะครับ เพื่อที่ท่านจะได้พิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะเช่าหาบูชากันนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 110 แล้วนะครับ มี 28 องค์ 28 รายการ รายการละ 200 บาท ส่งให้ฟรีเหมือนเดิม แต่ผมยังไม่ได้ทำเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ ผมให้เห็นตัวเลขชัดๆ เพราะมีคุณลุงท่านหนึ่งท่านแนะนำมาครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ครับผมที่จริงผมก็เขียนตัวเลขนะครับ แต่ว่าบางองค์ผมไม่ได้บอกหมายเลข แล้วก็ผมเอาองค์พระบังตัวเลขไว้นะครับ นี่ครับ 28 องค์ 28 รายการนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มรายการแรกองค์แรกฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนเป็นสัญญาณว่าคลิปผมได้ลงแล้วผมจะพยายามลงให้รวดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าไม่ติดงานติดธุระ ผมจะพยายามลงให้รวดเร็วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดกระดิ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าคลิปผมได้ลงแล้ว เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรายการดีๆรายการสวยๆรายการที่ท่านชื่นชอบนะครับผมขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ไปรายการแรกเลยครับ เป็นพระอยู่ในกล่องครับ พระจำจังหวัดพิษณุโลกครับ พระพุทธชินราชรุ่นหนุนดวงครับวัดโพธิญาณอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ วัดโพก็ที่มีนางกรุโลงทอนะครับนี่ครับ องค์สวยๆเลยครับ ท่านใดอยากได้พระคู่บ้านคู่เมืองของพิษณุโลก ไว้บูชานะครับ ทักมาได้เลยครับ ครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ เป็นยันหนุนดวงนะครับนี่ครับ เป็นยันดวงครับ รุ่นหนุนดวงครับท่านใดอยากเอาไว้ใช้หนุนดวง ทักทายมาเลยครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้ครับสวยงาม รายการที่2วันนี้ได้พระชุดใหม่มาจากเพื่อนนะครับ วันนี้ไม่คัดทีละองค์แล้วครับยกถุงมาเลยครับ แล้วก็เอามาลงให้ท่าน ได้รับชมได้พิจารณา กันทีละ28 องค์วันละ28 รายการนะครับรายการที่2พระสมเด็จครับ ด้านซุ้มด้านล่าง ด้านขวาองค์พระมีกระเทาะนิดนึงนะครับตามสภาพครับ ครับ ครับเนื้อเก่าๆพิมพ์ทรงสวยๆนะครับ ครับ ด้านข้างครับ ครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ครับ รายการที่3ครับนางพญาพิษณุโลกครับ นะครับองค์นี้ก็ตามสภาพนะครับ ครับด้านข้างครับ ครับด้านหลังครับ นางพญาน่าจะใช่นางพญานะครับ ครับ ผิดพลาดขออภัยนะครับ ผิดพลาดขออภัยครับ รายการที่4ซุ้มกอกำแพงเพชรครับ พระกำแพงซุ้มกอครับ ครับ ด้านหลังครับ ครับรายการที่5พระผงสุพรรณครับ อยู่ในกรอบสเลดพร้อมห้อยคอบูชาได้ทันที ครับพระผงสุพรรณเนื้อสีดำนะครับ อันนี้ผมก็แยกหน้า แยกพิมพ์ไม่เป็นครับรู้แต่ว่านี่คือซุ้มนี่คือ พระผงสุพรรณครับ รายการที่6เป็น นี่ครับ เป็นพระ รอดลำพูนครับ อยู่ในกรอบ เลี่ยมพลาสติกมาเลยครับ ครับด้านหลังเขาใส่นี่ไว้ครับ เขาใส่รูปอันนี้ไว้ นะครับใส่รูปว่าวัดเจษฎารามสมุทรสาครไม่รู้ว่าออกที่วัดนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเอารูปมาใส่ เพื่อจะบูชาได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับบางคนเขานิยมอย่างนี้ครับ นะครับ เป็นเริ่มรายการที่เบญจภาคีเลยครับ รายการที่7ครับ หลวงปู่ทวดครับ เนื้อโลหะสีเหลืองเป็นพิมพ์เตารีดครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ มีตัวฉอฉิ่ง2ตัวแล้วก็ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ อันนี้ผมไม่ทราบรุ่นอะไรออกที่ไหนปีอะไรนะครับ นะครับ ท่านใดทราบมีมุมมีทางก็จัดเลยครับ มาแล้วครับ พระบ้านเกิดผมครับ หลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเงินองค์สวยๆเลยครับนี่ครับ หลวงพ่อเงินครับมาแล้วครับ ครับ หลวงพ่อเงินมีติดมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ครับ หลวงพ่อเงินมาแล้วครับ รายการที่9ครับเป็นพระ อันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะครับเนี่ย เป็นพระบูชาองค์ขนาดเล็กประมาณ เนี้ยครับ นี่ครับเทียบให้ดูครับ ครับเนื้อโลหะสีเหลืองครับ ครับ ศิลปะก็สวยงามนะครับ รายการต่อไปรายการที่10เป็นเหรียญครับ เป็นเหรียญด้านหน้าเป็น รัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าเลยครับนี่ครับ ครับ เลี่ยมเดิมเลี่ยมสวยงามนะครับนี่ครับ นะครับด้านหลังเป็นครุฑแล้วก็มี ปี21ครับปี21ครับ มีพระ ปรมาภิไธยของ เสด็จพ่อร.5ด้วยนะครับปี21ครับเหรียญนี้ครับ ค่อนข้างลึกครับ รายการที่11ครับ เป็นเหรียญ พระพุทธชินราชจำลองวัดหนองวงสุโขทัยครับ เหรียญสวยๆเลยครับ อีกด้านหนึ่งเป็นพระ หลวงพ่อสองพี่น้อง ที่วัดหนองวงจังหวัดสุโขทัยครับ ด้านล่างใต้องค์พระมีเลขไทย39ครับ ไม่ทราบว่าปีหรืออะไรนะครับน่าจะเป็นปีนะครับ เหรียญสวยๆครับ รายการที่12เป็นพระรูปหล่อ อันนี้หลวงพ่ออะไรไม่ทราบครับเนี่ย ครับแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดรู้จักมีมุมก็จัดเลยนะครับ เป็นพระรูปหล่อเนื้อโลหะสีเหลืองแบบนี้ครับ อันนี้ผมไม่ทราบครับ ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไม่น่าใช่หลวงพ่อเงินนะครับ มาอีกองค์แล้วครับสมเด็จครับ นะครับเนื้อแตกรายงานนิดๆมีรอยปีรอยแยกนะครับ ครับ องค์พระสวยงาม พิมพ์คมชัดเจน นะครับเนื้อหาก็เก่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ครับ สมเด็จครับ รายการที่ 14 อยู่ในซุ้ม ในกรอบสเตนเลสอย่างนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับ เงินองค์ขนาดย่อมย่อมไม่ทราบว่ารุ่นอะไรครับ ครับ เป็นหลวงพ่อเงินนี่ครับ แต่หูห่วงนี่หายไปแล้วครับ นี่ครับ รายการที่ 15 ครับ เป็นเหรียญกลมครับ เหรียญมหาลาภ หลวงพ่อเดิมหนองโพครับ อันนี้เหรียญตามสภาพนะครับ ครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็น หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ แต่ด้านนี้สภาพสวยงามครับ อีกด้านหนึ่งก็ตามสภาพที่ เขาเก็บมานะครับ รายการที่ 16 ครับ เป็นเหรียญเสมา นี่ครับ แบบนี้ครับ หลวงพ่อศิลา หลวงพ่อศิลาสุโขทัยหรือเปล่าเอ่ยนะครับ วัดทุ่งน้อยครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดทุ่งน้อย ทุ่งน้อยนี่พิจิตรมีทุ่งน้อยทุ่งใหญ่นะครับ ปี 13 เลยครับ ปี 13 ลึกเลยครับ ปีลึกเลยครับ ครับ นี่ครับ เหรียญสวยครับ รายการที่ 17 เป็น หลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวด เนื้อผงสีดำครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ หลวงปู่ทวดครับ รายการที่ 18 เป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหนองโพครับ เนื้อหาอย่างนี้เลยครับ สภาพใช้พอสมควรครับ แต่ยังเห็น ใบหน้าขององค์หลวงพ่อนะครับ นี่ครับ เนื้อเหลืองๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 19 ครับ เป็น เหรียญ ด้านนี้เป็น หลวงพ่อพระพุทธชินราชอยู่ในกรอบ แบบนี้ครับ นี่ครับ อีกด้านหนึ่งเป็น เสด็จพ่อร.5 ครับ นะครับ ท่านใดชื่นชอบแบบนี้ นะครับ องค์ขนาดเหมาะสำหรับเด็กหรือสุภาพสตรีนะครับ นี่ครับสวยงามเลยครับเป็นเหมือนพ่นทรายครับสวยๆเหลืองๆครับ รายการที่20เป็นหลวงพ่อเงินครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินน่าจะเป็นเนื้อดินนะครับสีแดงแบบนี้ครับ ครับ ตรงนี้ก็สภาพตามสภาพแบบนี้ครับผม ได้มาไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นี่ครับวัดอะไรเนี่ยครับ วัดคลองน้อย โอ้ถ้าพิจิตรนี่ผมไม่ค่อยได้ยินครับวัดคลองน้อย ครับ ครับแล้วมันเลยครับ รายการที่21ครับ วัดเชิงคีรี หลวงพ่อปี้สุโขทัยแน่นอนครับอย่างนี้ครับโอ้โหเหรียญสวยเลยนะครับเหรียญนี้ครับ ครับ ด้านหลัง บ้านด่านลานหอยจอสุโขทัยครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์50 ปีฉลอง50 ปี กรุงรัตนโกสินทร์ครับ ท่านใด อยากได้หลวงพ่อปี้สุโขทัย ไว้ บูชาเชิญเลยนะครับท่านเป็นพระเกจิที่คนเคารพ บูชานับถือ ของสุโขทัยครับ อันนี้เป็นพระรูปหล่อด้านล่างเขียนว่าวิบูลย์ครับ ไม่ทราบวิบูลย์ที่ไหนนะครับ ครับ นี่ครับ เป็นพระรูปหล่อครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ250อะไรสักอย่างนะครับ ครับ ท่านใดทราบรู้จักทักมาครับ ต่อไปก็เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อแพรครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ครับ ครับด้านหลังมีเลขไทย90ครับ ใต้ฐานอุดกลิ่งครับ ครับ รายการที่24เป็นเหรียญรูปไข่ครับ พระครูจันทโรภาส2538ครับ ธนบุรีสิทธิ์อนงคารามครับ นะครับ วัดป่าข่อยสุโขทัยสวรรคโลกครับ ครับเป็นเหรียญแบบนี้ครับ รายการที่25เป็นพระเนื้อผงสีขาวครับรูปทรงแบบนี้ จะเป็นหลวงพ่อเกษมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ อันนี้สภาพ ใช้ สภาพ แบบนี้เลยนะครับสภาพนี้เลยครับ รูปทรงคล้ายๆหลวงพ่อเกษมนะครับ ครับเนื้อเก่าเนื้อผงเก่าเลยครับเนื้อเก่า พอสมควรเลยครับ รายการที่26ครับเป็น หลวงพ่อเงินครับแบบนี้ครับนี่ครับสวยงามครับ เนื้อหาสวยงามครับ เนื้อโลหะสวยเลยครับ ด้านข้างนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ครับ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ครับ รายการที่27เป็นอันนี้เขาเรียก พระปิดตาหรือว่าอะไรครับอย่างนี้ครับ ผมไม่ทราบเลยครับนี่ครับ เป็นเหมือนปิดตาครับเป็นพระปิดตาเนื้อน่าจะเป็น เป็นไม้ก็ไม่ใช่ครับ นี่ครับมี ปิดทองหน่อยๆนะครับ สภาพก็ใช้มาพอสมควรครับ ครับ เป็นภาพปิดตาแบบนี้แล้วกันครับตามภาพนี้เลยนะครับรายการที่27นะครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ รายการที่28ครับเป็น <coughs> รูปถ่ายขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ เป็นหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ ครับเป็นรูปถ่ายแบบนี้ครับ เลี่ยม ให้เสร็จสับพร้อม ห้อยคอบูชาได้ทันทีครับด้านหลังเป็นยันแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ21พย253 2553ครับ นี่ครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ คุ้มค่าครับ200เท่านั้นส่งให้ฟรีค่าเลี่ยมเนี่ยโหเลี่ยมหนานะครับเลี่ยมหนาเลี่ยมสวยเลยนะครับ ครับค่าเลี่ยมกัน100แล้วครับ พี่ๆครับท่านๆครับ ครบทั้ง28องค์28รายการอ้าวอันนี้หล่นซะแล้วครับขออภัยครับ ทั้ง28องค์28รายการแล้วนะครับสำหรับ EP ที่110วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อยาก ให้ผมส่ง ภาพองค์ไหนเป็นพิเศษหลายๆมุมหลายๆด้านประกอบการพิจารณาเชิญเลยครับทักมาได้ครับ หรือท่านใดสนใจเช่าหาบูชา วัตถุมงคลพระเครื่องรายการใดองค์ใดของผมทักมาได้ครับ ID ผมนะครับ ADUL 8989ครับ ครับที่หน้าจอเลยครับช่องทางติดต่อนะครับเบอร์โทรก็ 0982709093 หรือสแกน QR Code เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับ รักษาสุขภาพเลยครับ อากาศเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนนะครับ รักษาสุขภาพกันนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง <coughs> ปลอดโรคปลอดภัยเฮงๆรวยๆ ปังๆกันทุกๆท่านครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนเป็นสัญญาณว่าคลิปผมได้ลงแล้ว และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ EP หน้า วันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม